กาดรุดกาดก็ต้องเอาไว้เห็นลูกงานใหญ่เห็นผลนู้นนี่ผู้ได้แบบเป็นเอาทิ้ง
โอ้ ไอ้ไอ้กิ่งน้อยเนี่ยเขาบ่ต้องเอาหน่วยมันบ่
บ่บ่ไหว
อ๋อ
ถ้าเอาไว้แล้วมันกินอาหารก่อนซุ่มนั่น
แบบว่ามันเกิดพิษหม่องมันเถอะ
มันเกิดพิษหมองเกิดหมองบ่เหมาะ
โอ้
ทึ่งทำให้งากองทึ่งทำให้ร่วงไว้พ้นล่มพัดกัน
เขาต้องแต่งออกคือเก่าเลยติ
แห้ง เตียงออกแบบเป็นหมากก็ต้องแล้วออกดูดีทั้งสูรูด
โอ้
แต่เดี๋ยวนี้ว่าเห็นกินอาหาร ว่าเห็นแย่งอาหาร
โอ้ธรรมชาติมันก็เป็นอยู่ตัวเป็นดีอยู่ตัวละ บ่บ่ได้ราดสารก็ได้เนาะ
เป็นเป็นเป็นกับเป็น
มันเป็นบางต้นบ่
อ่า
บ่เสมอเนาะ
ไม่ได้ลาดสารมัน
มันบ่เสมอแม่นบ่
อืมบ่เสมอ
อืม
ลาดสารมันก็ อันนี้เพิ่มขึ้น
อืมมันสิเสมอ
สิ่งให้เป็นมืองานหน่อย
โอ้บ่ดกอยู่ที่แต่ว่าเฮาออกเบิดคือเก่า เสียดายเนาะ
เฮ็ดให้เป็นไว้แล้วก็ดี
เนาะเสียดายเลยห้อง ห้องเฮามันบ่มีนี่ติ
บ่มีว่าคนจริง
เหลียใจแล้ว ห้องเพิ่นจะว่าได้พูดออกเว้ย
โอ้ยเอาถิ่มจริง
มันบ่คือกันแต่ว่า
โอ้ยถิ่มของตัวเราบ่ทันมีนะมันทันใหญ่ปีหน้าไปฮื้อไปนี่เจ้าสิเอาถิ่มคือกันน่ะ
บ่
อีเอ็มมันว่าอั่น บ่ต้องเฮ็ดเอาดอก
สมมุติกิ่งแบบนี้ไว้จักหน่วยกับวันกิ่งสมบูรณ์ถึง
สมสมบูรณ์สุดก็เสียไว้สี่หน่วยนี่คันแม่นว่ามันติด
โอ้ประมาณสี่หน่วยเนาะ
อืม
หลายกว่านั้นมันก็สิบ่งามเนาะ
แล้วจะให้กันหน่วยบ่ใหญ่
อืม
หน่วยบ่ได้ใช้
ก่อนมันสิเป็นดอกเนี่ยเฮาหดน้ำบ่คือปล่อยถิ่มคือบกม่วง
หัวก็โพดน้ำแล้วหดน้ำบ่ได้ปล่อยถิ่มได้เทื่อ
โอ้ หดธรรมดาแม่นบ่
อืม งดมีงดน้ำอยู่สิบห้ามื้อเที่ยนึง
หดตอนใดมัน
ตอนตอนลงสารแล้ว
โอ้
ลงสารแล้วได้เดือนนึง
สารเดือนเดือนนึงเฮาก็งดสิบห้ามื้อ
เอองดน้ำอยู่สิบห้าขึ้นอยู่กับดินเฮาเด้คันอันดินเฮาบ่ค่อยอุ้มน้ำเฮาไปงดสิบห้ามื้อตายคลอเด้
โอ้เป็นนั่นอีก
มันต้องเบิ่งความชื้นของดินให้
โอ้เบิ่งความชื้นมันมีความชื้นอยู่เฮาก็งด
เออเบิ่งดินเบิ่งซ่อมเบิ่งใบมันบามันสิ ขาดน้ำบ่ครับมันขาดน้ำมันก็เหี่ยวมันสลดมันอัน อันนี้เฮาก็
โอ้
พอให้น้ำมัน
มื้อนั้นไปอั่นบ้านอีนางบ่มีคนจักคน
ที่จะว่านะมันเฮ็ดเวียกคุมื้อเฮ็ดเวียกบ่ได้ก็
อืม
ไปไปกับไป
บ่ค่อยมีคนมันก้อยไปไสบ่มื้อนี้ก็ได้ มันก้อยก็บ่อยู่เห็นอยู่
นี่มึงเดินล่ะยังไง
เนาะย่างเมืองต้นพุ่นก่อน
แต่ว่ารถจอดอยู่เด้แต่ว่าบ่เห็น
ทางเพิ่นลาดสาร
จ้างเป็นแล้วเป็นของมาทั้งไร่เลย แล้วแต่ข้ามีแหละไปครับ
เอ้ย
เล็กน้อยก็กลับบ้าน
เป็นทุกต้นเลยว่าบาดนี้
ไปว่าหันเนื้อไปว่าสิไป เดี๋ยวการค้าขายปาล์มเนี่ยก็จะไปล้างรถ
ทุกต้นเลยปีปีที่เจ็ด
ไปหน้าไปไปผมก็ได้เงินขายปาล์ม
ปีที่เจ็ดเป็นดกเลย
ติดช่วงเที่ยงพอดีนะโอ้ยล้างล้างรถติด
ปีที่เจ็ด อืมย่างเบิ่งของเพิ่น ปีที่เจ็ดเต็มเลยเป็น ว่ามันทุกต้นเลยล่ะ นี่แตงออกของเอเละ มันดกหลาย อืม โอ้ยคนติดลูกเบิดเลยบัดนี้ ทำนี้ก่อน